สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Among Us นั่นเองอ่าไม่ใช่ไม่ใช่พูดเล่นนะครับ จริงๆเกมนี้ไม่ใช่เกม Among Us นะครับ แต่ว่าเป็น map Among Us ในเกม Roblox นั่นเอง อ่าซึ่งดูจากมุมมองอะไรแล้วนี่ ยู ไอ นี่เหมือนกับ Among Us เลยนะครับ ถ้าเรากดหยุด ปั๊บ อ่ะ คือการซื้อขายของเหรอ ปกติตรงนี้จะเป็นที่แบบเราเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสี อ่าเราเปลี่ยนไม่ได้ เฮ้ยเราอยากได้สีเหลืองไอ้สีน้ำเงินน่ะเฮ้ยเราอยากได้สีน้ำเงินน่ะ แต่มันไม่มีให้เปลี่ยนอ่ะดิ แย่จัง โอเคแหละนะครับตอนนี้เราก็มารอผู้เล่นให้ครบสิบคนนะครับเพื่อที่เราจะได้ไปเอ่อทำภารกิจนะครับจับผิดคนเขาเรียกว่าจับผิดคนเป็นผีนะครับอาจจะบอกว่ารอบนี้ผมมาคนเดียวนะผมไม่ได้มากับเอ่อทีมของผมนะครับอันนี้เราก็จะมาตามล่าหาคนร้ายกับฝรั่งต่างชาติกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าไอ้อีกคนเฮ้ยเกมเริ่มแล้วโอเคเก้าคนก็พอนะครับเกมนี้ไม่มี setting อะไรให้เราเออ setting เลยนะครับผมไม่รู้ว่า default เกมเป็นยังไงไปงั้นเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันดีกว่านะครับ อ่าทุกคนพร้อมนะทุกคนพร้อมนะ โอ้ <laughs> นี่มาถึงเราได้เป็น impostor เลยอะ เฮ้ยสุดเจ๋ง เจ๋งประเรื่องประรามประรามประเรือง โอเคนะครับเรามีคิว cooldown สิบวิยี่สิบวิเองปั๊บเรากดดูแผนที่ได้โอ้ เรามาจากแผนที่ใน Among Us เลยเนี่ย ปึ๊บเอ้ยอันนี้เป็นไรอ่ะกด sabotage กด sabotage ตรงนี้ได้ โอเค เอ่อเรา sabotage ไฟนี่ปิดไฟเรียบร้อย ปึ๊บเอ้ยเอ้ยแอบแอบแอบเราฆ่าคนเราแอบปึ๊บแอบ ปั๊บ ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยฮ่านายยังไม่รู้สินะว่าเปิดไฟตรงไหน เฮ้ยแต่เราฆ่า เราฆ่าตรงนี้นี่ไม่มีใครเห็นศพเหรอ ไม่มีใครเห็นศพจริงเหรอ เฮ้ยตรงนี้จะมีคน ลงมา ฮึบ อ้าว ตายไปสามคนเลยนะครับจังหวะนี้ อ่าไม่รู้ว่าเขาพูดว่าอะไร where where นะครับเจอศพที่ไหนคน report เฮ้ยถ้าเราโหวตโหวตโหวตไล่คนได้คนหนึ่งนี้ก็ชนะแล้วเนี่ย เออเกมนี้แชทสบายดีนะครับเห็นแชทไประหว่างเล่นไปด้วย เขาบอกว่าเขาเห็นสีสีเทานะครับ แล้วเออสีฟ้าบอกว่าฉันทำ task อยู่ Yellow it it he went right in front of me ก็คือบอกว่า Yellow เนี่ยเหมือนจะเดินไปทางขวา เหมือนจะเดินผ่านเขาไปแหละนะครับง่ายๆอ่ะโหวต Yellow เลยแล้วกันนะเป็นการขับไล่คน เฮ้อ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  เยี่ยมชนะแล้ว โอ้ไม่ฉันไม่ได้เป็นคนผิดฉันไม่ใช่ impostor เฮ้อเฮ้อ เยี่ยมชนะ โอ้โห เอามาถึงตาแรกก็ชนะเลยทำไมชนะไวจังโอเค ปึ๊บ <laughs> มาถึงก็ชนะ ชนะเฉยเลย ปึ๊บเมื่อกี้เราฆ่าเนียนมากเลยเนี่ย ไหนซิ game shop มีอะไรบ้าง มีแค่ เอ้ย คูณสองโอกาสเป็น impostor กับอีกอันหนึ่งคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด คน เฮ้ย อ่ะรอบนี้เราเป็น crewmate แล้ว เรา ไว้ไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น ปึ๊บ ตรงนี้มี มีไม่ใช่ ต้องดูแผนที่นะครับ เรามี quest ตรง med bay ปึ๊บ มี quest ตรง med bay แล้วก็ที่ห้องแอดมินเฮ้ย ตรงนี้ แล้วมันมีเส้นโยงๆเหมือนบอกด้วยนะว่า ใกล้ๆนี้มีสีอะไรปึ๊บ อันนี้รูดการ์ดปึ๊บ ปึ๊บ complete ติ้งเรียบร้อย รูดง่ายมากนะครับ รูดง่ายจังเลย อะ กดโหวตทำไม ปึ๊บ อ้าว สีเหลือง left the game โอเค what happened Orange save เอ้ย มีคน save ด้วย สีขาว save เรา นี่เขาบอกว่าสีส้มไม่ได้เป็นคน เอ้ย ไม่ได้เป็นผีแน่นอน skip โหวตละกันเนาะ skip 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 ก่อนเรายังไม่รู้นะครับ ยังไม่มีหลักฐานมากพอ ยังไม่มีคนตายด้วยแหละประเด็น เรามี quest สแกนไหม inspect sample ไม่มีอ่ะ อ่ะอ่ะดูสแกนได้นะ เราดูได้ อ๋อ นี่ไง สีแดงไม่ได้เป็น สีแดงไม่ได้เป็น ปึ๊บ โอเค adding sample ปั๊บ อ่ะ ไม่ต้องรอ สีแดง สีแดงไม่ได้เป็นนะครับ จำไว้ เราอยู่กับสีแดงดีกว่า สีเขียวก็ไม่รู้เป็นหรือเปล่านะ เราก็ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ แบบเดินมาทำ quest ด้วยกัน เอ๊ะ เราส่องกล้องวงจรปิด เอ้ย สีส้ม จู่ๆก็ปั๊บมา เออโหย เห็นเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยเกมนี้ เห็นแบบสามมิติ สีขาว ผมเห็นสีขาว เดินมาห้องเนี้ย ห้องอะไรไม่รู้อะ นี่ห้องอะไรเนี่ย นี่ห้องอะไรเนี่ย อันนี้ห้องโถงกลางแน่นอนเลย exit camera ไปแล้ว เอ้ย ไม่ สีส้ม อย่าใจเย็น อะ อ้าว มัน left the game มาสองคน Red is crewmate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ Red คือ crewmate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เขาบอกว่าสีฟ้าไม่ทำ task เขาบอกไม่ฉันก็ทำนะ แล้วบอกว่าเชื่อฉันสิ แต่ผมเห็นสีขาวเดินแปลกๆ blue เหรอ แต่ผมไม่เห็น blue เลยตานี้ส่องกล้องแล้ว แต่ว่ากล้องก็ไม่ได้ไอ้นี่ is what in reactor ปึ๊บ มีคนออกไปตั้งสองคนแล้ว ตอนนี้ในนี้ยังมี imposter อยู่สองคนนะครับ ถ้าเราโหวตถูก เราก็จะมีโอกาสเล่นอีก อ่า เขาบอกว่าเราจะโหวตสีฟ้าออกอย่างนั้นเหรอ เขาบอกว่าเขาเป็นคน เออ sabotage reactor เออ น่าจะงั้นหรือเปล่า โอเคนะครับ เขาก็จะสงสัยกันไปนะครับ ปั๊บ อ่า แล้วก็นัวๆกับเขาด้วย ปึ๊บสีฟ้า not imposter อ้าว แปลว่า imposter หลุดไปคนนึง เรายังมีโอกาส เรายังมีโอกาสที่จะชนะ ไปห้อง Navigator ดีกว่านะครับ Navigation จะโดนมุดท่อมาล่อเธอหรือเปล่า แม่ map นี้นี่เหมาะกับการเล่นหลายๆคนจริงๆเลยเนี่ยนะ เราทำ task อะไรเนี่ยเพิ่มไม่มีขอบสีเหลืองบอกด้วย หรือว่าจะเป็นการโยงสายไฟ ไม่ใช่นี่ quest อะไรเนี่ย ปึ๊บ อ๋อ ปั๊บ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  อ่าเรียบร้อย นี่นำทาง เอ้ย สีเขียว ไม่ สีเขียว อย่า อย่า อ่ะ ดูก่อนว่าทาขึ้นไหม ปึ๊บ โอ้โห ทำไมมันขึ้น เอ้ย โอ้ สีเขียวอาจจะไม่เป็นก็ได้นะ ผมไม่มี quest เอ้ย ผมยังมี quest แถวนี้เหรอ อ๋อ นี่ไง quest แถวนี้ ปึ๊บ โอเค ปั๊บ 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 อ่า เรียบร้อย มันต้องมันต้องหมุนสอง มันต้อง ไอเนี่ยนำทางจรวดสองที่ผมไม่เข้าใจเนาะแต่เขาก็คง เยี่ยม เย่ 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 สรุปใครเป็นเมื่อกี้ Imposter ใครเป็น Imposter บ้าง สีฟ้าน่าจะงอน เสียดายเกมนี้มัน setting ไม่ได้ ถ้า setting ได้ก็อาจจะมีการปรับอะไรได้นิดหน่อย โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดคน เหมือนเดิม ไป เรามาทำ quest เราจะโดนฆ่าอีกไหมเนี่ย อย่า อย่า เราไม่ไว้ใจนาย เราไม่ไว้ใจเธอ อะ ใครมันกดโหวตเล่า What happened เอาสีเขียวออก สีเขียวบอกไม่เล่นแล้ว ฉันออกแล้ว What it is back no one kill I see pink เราบอกว่าเราเห็นสีชมพูแค่นั้นแหละ นะปึ๊บอ่ะ skip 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 แล้วกันเนาะ skip อืมแล้วก็เขาก็บอกว่าเขาเขาสงสัยสงสัยใครก็ไม่รู้นะ เขาสงสัยแต่เขาไม่โหวตโอเค no one eject imposter ยังอยู่ครบเลยปึ๊บทำ quest ต่อปึ๊บเฮ้ยสีสีขาวจะฆ่าเราไหมเนี่ยอึบอึบจิ้ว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 นี่นายต้องเห็นว่าเรายิงอุกกาบาตอย่างแน่นอน นี่นายต้องเชื่อเรา จิ้วจิ้วเรียบร้อย เชื่อเราได้ เชื่อเราได้เลยเฮ้ยสีฟ้าทำไร quest ทิ้งขยะเหรอปึ๊บโอ้โห รอบนี้ใบไม้อย่างนิ่งเลยปึ๊บเรียบร้อย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเหรอโอ้ quest quest อย่างง่ายห้องนี้ต้องมีการฆาตกรรมเกิดขึ้น สีฟ้าหายไปไหนอ่ะ แต่ก็มีความเป็นไปได้นะที่สีฟ้าจะลงไปข้างล่าง หา quest ดีกว่านะครับเฮ้ยสีชมพู เฮ้ยสีชมพูเฮ้ยเฮ้ยจะไล่ฆ่าเราปะเนี่ยสีฟ้าช่วยเราด้วยสีฟ้าไม่สีฟ้าช่วยเราด้วยสีฟ้าสีฟ้าทำ quest สีฟ้าทำ quest อืมสีชมพูจะฆ่าเราเหรอติดตามไปดีกว่า ตามตามตามสีชมพูไป ปึ๊บในนี้ในในห้องนี้เรามี quest เรามี quest เรามี quest เหมือนกัน นี่อ่ะดาวน์โหลด นานหน่อยนะอยู่บนอวกาศเนี่ยก็จะช้าๆหน่อย ปึ๊บเรียบร้อย สีฟ้า สีฟ้าทำอะไรอ่ะ สีฟ้า สีฟ้าทำ quest ขึ้นอยู่นะตรงเมื่อกี้ ปึ๊บอ่ะเรียบร้อย ปึ๊บ อ้าว เฮ้ยตายสองเฮ้ยเสร็จสีน้ำเงินเมื่อกี้ I see blue with pink สีเหลืองก็เหรอ I'm elector เย่เซมเขาบอกว่าใช่ใช่ฉันเห็นด้วย โอเคผมโหวตสีเหลืองก่อนละกันนะ Black Ray Security มีความเป็นได้สีสีชมพูอาจจะเป็นนะผมโหวตสี ผมโหวตสีชมพูก่อนละกันผมสงสัย I sus อ้าว อ้าว สรุปว่าเขาเห็นด้วยกับใครเนี่ย อ้าวสีเหลืองไม่เนียนสีเหลือง ต้องไปแล้ว สีชมพูแน่นอนรอบนี้ เหลือแค่สี่คนแล้ว ผมไปกับสีฟ้าดีกว่าสีฟ้าเชื่อใจได้อยู่แล้วเพราะสีฟ้าทำ quest ขึ้น เว้นแต่ถ้าสีชมพูมีสแกนสีฟ้ามีสแกนยังไงผมว่าแล้วสีฟ้าต้องเป็นคนโอเค ต่อไปเราเหลือ quest อีกสาม quest เฮ้ยใครดับไฟไม่มี อ๋อไม่ใช่โดนล็อก ยังไงสีชมพูชัดเจนไหมเพื่อน สีชมพูแน่แน่แม่ไปไปไป เอ้ย เอ้ยสีฟ้าโดนฆาตกรรมแน่ๆไม่ไม่สีฟ้าต้องโดนฆาตกรรมเฮ้ย อึ๊บ อ้าว อ่ะ โหวต pink โหวต pink โอเค มา สามเสียงสมานฉันท์เขาไม่สู้แล้วด้วย นี่เขาบอกว่าเขาเห็นสีฟ้าอ่อนเนี่ย ปึ๊บเอ้ยเรียบร้อย จบแล้วโอ้โหดีนะที่เราหนีออกมาจากสีชมพูทัน ปึ๊บโอ้โหเป็นตาแรกที่ crewmate ชนะด้วยการโหวต เย้ เย้ จี จี เลย จี จี ลอยตุ๊บป่องเป็นผีเลย Big Brain Power ด้วยพลังสมอง โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวอำลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ถ้าใครมีกลุ่มเพื่อนเยอะๆแล้วแบบว่าไม่มีตังค์ซื้อ Among Us ในคอมก็มาลองเล่น map นี้ดูได้นะก็จะเป็น map Among Us ที่เล่นง่ายๆนะครับ quest ง่ายๆทำไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับอ่าโอเคถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะอ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สายโยนาระนะครับบ๊ายบายเจอใหม่คลิปหน้านะ ลาก่อนนะเพื่อน crewmate